สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระ Podcast ครับ ผมเจฟครับ
สวัสดีค่ะดาด้าค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องแบบว่าน่าทึ่งมาก ๆ จากธรรมชาติมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นเรื่องระบบนิเวศที่เอ่อไม่เหมือนที่ไหนเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับถ้ำงูห้อยหัว และคอนชีวิตใต้เพดานหินปูนค่ะ อยู่ที่เม็กซิโกนู่นเลย
ถ้ำงูห้อยหัว แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับเนี่ย
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่านักล่าในเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ แต่ห้อยตัวลงมาจากเพดานถ้ำเลยค่ะ รอจับเหยื่อกลางอากาศเลย
โห ฟังดูเหลือเชื่อมาก งั้นเรามาเอ่อเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงที่ไหนครับเนี่ยถ้ำนี้
ถ้ำนี้ชื่อเต็มๆ คือถ้ำงูห้อยหัวแห่งกันเตโมค่ะ หรือ Cueva de la Serpiente Colgante อืม อยู่ในคาบสมุทรยูกาตันที่เม็กซิโก
ยูกาตัน เม็กซิโก
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างจะลึกเข้าไปในป่าหน่อย ไม่ได้ใกล้เมืองท่องเที่ยวอย่างแคนคูนอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อครับ แล้วบรรยากาศในถ้ำเป็นยังไงบ้างครับ มันมีอะไรพิเศษ
บนเพดานถ้ำนั่นแหละค่ะ มีงูรออยู่
งูที่ว่านี่มันงูอะไรครับดุร้ายไหมมีพิษหรือเปล่า
เป็นงูไม่มีพิษค่ะ ชื่อว่างูดักหนูเขตร้อน
Tropical Mousetrap
แต่ถึงไม่มีพิษ ความสามารถมัน เออไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดายังไงครับ
คืองูพวกเนี้ยมันปรับตัวจนแบบว่า ตาบอดสนิทเลยค่ะ
ฮะ ตาบอด
ใช่ค่ะ ตาบอดแล้วก็หูหนวกด้วย
เดี๋ยวๆนะครับ ตาบอด หูหนวก แล้วมันจะไปจับค้างคาวที่บินบินอยู่กลางอากาศได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือสุดยอดของมันเลย ถึงจะมองไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แต่ประสาทสัมผัสเรื่องการจับการเคลื่อนไหวเนี่ยไวมาก
อ๋อ คือใช้สัมผัสเอา
ๆ ใช่ค่ะ มันจะซ่อนตัวนิ่ง ๆ ตามซอกหินบนเพดาน พอมีค้างคาวบินผ่านใกล้ ๆ หรือแค่ขยับปีกให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในอากาศนิดเดียว งูก็รู้ตัวแล้ว
แล้วพอรู้แล้วทำไงต่อครับ พุ่งไปกัดเลย
ไม่เชิงค่ะ มันจะค่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ ทิ้งตัวลงมาใช้หางเกาะเพดานไว้แน่น ๆ แล้วก็ห้อยหัวลงมาดิ่ง ๆ เลย
ห้อยหัวลงมา
ค่ะ เหมือนเป็นกับดักมีชีวิตที่ห้อยต่องแต่งรอเหยื่อ
โห นึกภาพตามแล้วหวาดเสียวปนทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วจังหวะฉกล่ะครับ ต้องแม่นมากแน่
แม่นมากค่ะ พอค้างคาวบินเข้ามาในระยะปุ๊บ มันก็จะฉกพรึบกัดเข้าที่ปีกก่อนเลย
ๆ กัดปีกเพื่อให้เสียการทรงตัว
ใช่ค่ะ พอบินต่อไม่ได้แล้ว ทีนี้งูก็จะใช้ลำตัวที่แข็งแรงของมันเนี่ย รัด รัดจนเหยื่อแน่นนิ่งไปเลย แล้วค่อยๆ กลืนลงไปทั้งตัว
อือหือ สุดยอดจริง ๆ มีนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องนี้ไหมอะครับ
มีค่ะ ดรอาตูโร เอนริเก บาโยนา มิลามอนเตส ท่านศึกษาเรื่องนี้ ท่านยังบอกเลยว่ามันน่าทึ่งมากที่งูพวกนี้จับค้างคาวกลางอากาศได้ โดยไม่ต้องเห็นไม่ต้องได้ยินเลย
เป็นการปรับตัวที่น่าทึ่งมากครับ แล้วนอกเรื่องธรรมชาติวิทยาแล้วถ้ำนี้มีความสำคัญด้านอื่นอีกไหมครับ เช่น วัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรแบบนี้
มีค่ะ มีความสำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะกับชาวมายันโบราณในพื้นที่นั้น
อ๋อ ชาวมายัน
ใช่ค่ะสำหรับชาวมายันเนี่ยถ้ำถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ เลยนะคะ เขามองว่าเป็นเหมือนประตูสู่ยมโลกหรือที่เรียกว่าชิบาลบา
ประตูสู่ยมโลก แล้วงูกับค้างคาวในถ้ำล่ะครับ มันมีความหมายอะไรในความเชื่อนี้ไหมครับ
มีความเชื่อมโยงค่ะ อย่างค้างคาวที่อยู่ในถ้ำลึกเนี่ย เขาก็มองว่าเป็นเหมือนผู้ส่งสารแห่งความตาย
อืม
ส่วนงู โดยเฉพาะงูที่แบบห้อยลงมาจากเบื้องบนแบบนี้อีก ยิ่งไปสอดคล้องกับเทพเจ้าองค์สำคัญของมายัน คือคูคุลคาน หรือเทพเจ้างูขนยกอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้ำนี้เลยเหมือนเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติ ความเชื่อ ตำนานอะไรพวกนี้เลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ทีนี้มาดูเรื่องระบบนิเวศกันบ้าง
ครับ สภาพแวดล้อมในถ้ำเป็นยังไงครับ ทำไมงูกับค้างคาวถึงมาอยู่รวมกันเยอะขนาดนี้ได้
เธอถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำหินปูนค่ะ เกิดจากการที่น้ำฝนมันกัดเซาะหินปูนมานานมากๆ เป็นพันๆปีเลย
ครับ
ข้างในเนี่ยสภาพแวดล้อมมันค่อนข้างจะคงที่มากๆ ทั้งความชื้น อุณหภูมิอะไรพวกนี้ ซึ่งมันเหมาะเจาะพอดีเลยทั้งสำหรับงูที่เป็นผู้ล่า แล้วก็เหยื่ออย่างค้างคาวหรือสัตว์เล็ก ๆ อื่น ๆ ที่อยู่ในนั้นด้วย
เหมือนเป็นโลกใบเล็กๆ ที่สมบูรณ์ในตัวเองเลยนะครับ แต่คงมีความเปราะบางอยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ อันนี้ดรมิรามอนเตสเขาก็เตือนไว้เหมือนกันว่าระบบนิเวศในถ้ำนี้มันละเอียดอ่อนมาก
ละเอียดอ่อนยังไงครับ
แค่มีอะไรไปรบกวนนิดหน่อย เช่น แสงไฟฉายจ้าๆ หรือว่าเสียงดังๆ จากคนเข้าไปดูเนี่ย ก็อาจจะกระทบพฤติกรรมการล่าของงูได้เลย
อ๋อ อาจทำให้งูไม่กล้าออกมาล่า หรือล่าไม่ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นมันก็จะกระทบไปทั้งระบบเลย สมดุลอาจจะเสียไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
แปลว่าการเข้าไปเที่ยวชมก็ต้องระวังมากๆเลยสิครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยจัดการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์มากๆเลย จำกัดคนเข้าชมด้วยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยเข้าได้แค่ประมาณ สามร้อย คนเอง
สามร้อย คนต่อปี น้อยมากนะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม มีอุปกรณ์ป้องกันครบทั้งหมวก หน้ากาก ถุงมือ เพราะพื้นถ้ำนี่ก็มีมูลค้างคาวเยอะมาก อาจจะมีเชื้อโรคได้
มีจำกัดจำนวนคนต่อรอบไหมครับ
มีค่ะ รอบหนึ่งเข้าได้ไม่เกิน สิบ คน แล้วก็ต้องมีไกด์ท้องถิ่นที่เขาอบรมมาอย่างดีพาเข้าไปดูแลตลอด
ฟังดูเป็นการจัดการที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วชุมชนแถวนั้นเขาก็พยายามส่งเสริมกิจกรรมอนุรักษ์อื่น ๆ ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ดูงูอย่างเดียว มีพาไปดูจระเข้เรียนรู้เรื่องงูอื่น ๆ อะไรแบบนี้ด้วย เพื่อให้มันยั่งยืนนะคะ
ดีจังเลยครับ ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วถ้ำเนี้มันเหมือนกับเอ่อ ภาพย่อส่วนของชีวิตเลยนะครับ มีทั้งการล่า การเอาตัวรอด การปรับตัว
จริงค่ะ มันคือวงจรชีวิต ความตายการอยู่รอดที่เกิดขึ้นในความมืดมิด แต่ก็น่าทึ่งมาก
สิ่งที่ผมว่าน่าคิดมาก ๆ จากเรื่องนี้คือ มันสอนเราว่า การเอาตัวรอดบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครแข็งแรงกว่า หรือมีประสาทสัมผัสครบถ้วนกว่าเสมอไป
ๆ อืม ใช่ค่ะ
แต่มันอยู่ที่การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และก็การรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรจะเคลื่อนไหว เมื่อไหร่ควรจะนิ่งรอ เหมือนงูในถ้ำนี้เลย
เป็นบทเรียนจากความมืดที่ลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวอันน่าทึ่งของถ้ำงูห้อยหัวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และก็ความเพลิดเพลินนะครับ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ
หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ